เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ปิดท้ายด้วย กิจกรรมเพื่อสังคมสักหนึ่งกิจกรรม
ใช่ค่ะ จาก OR นะคะ OR เองก็ให้ความสำคัญกับนโยบายในการที่จะให้ผู้ป่วยรักษาตัวที่บ้านหรือ Home Isolate นะคะเขาก็เลยมีการจัดชุดนะคะ ที่เรียกว่า tOgetheR Box นะคะกว่า 10,000 ชุดนะคะ เป็นชุดที่ใช้สำหรับ Home Isolate นะคะ ในการที่จะพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านมียา มีเวชภัณฑ์ต่างๆ ไปดูรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรกัน เชิญค่ะ
จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ทวีความรุนแรงขึ้น ทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ได้จัดโครงการ OR ส่งกำลังใจสู้ไปด้วยกัน OR Stay Strong Together เพื่อช่วยเหลือสังคมชุมชนมาอย่างต่อเนื่องรวมกว่า 98 ล้านบาท และปัจจุบันภาครัฐมีนโยบายให้ผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรง สามารถแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาล OR จึงได้จัดทำกล่อง tOgetheR Box ซึ่งเป็นชุดยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่ต้องแยกกักตัวที่บ้านจำนวน 15,000 ชุด tOgetheR Box ประกอบด้วยประหลอดวัดไข้ ยาพาราเซตามอล เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ยาฟ้าทลายโจร หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ โดย OR ส่งมอบให้กับหน่วยงานต่างๆ ที่ดูแลผู้ป่วยที่กักตัวที่บ้าน อาทิ สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง กรมการแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ รวมไปถึง Facebook Page เราต้องรอด อีจัน หมอแลบแพนด้า และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อจัดส่ง tOgetheR Box ให้ผู้ป่วยที่กักตัวที่บ้านต่อไป OR หวังว่า tOgetheR Box จะมีส่วนช่วยเฝ้าระวังและบรรเทาความเจ็บป่วยให้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวที่บ้าน ลดความเสี่ยงของคนในครอบครัว สนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ดำเนินมาตรการดูแลผู้ป่วย Home Isolation ได้ผลอย่างดี รวมทั้งลดการแพร่ระบาดของโรคได้อย่างโดยเร็ว
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับน้ำใจนะคะของทาง OR ที่ทำกล่องนี้มาให้นะคะ
ต้องขอขอบคุณ OR มาก ๆ เลยนะครับสำหรับกล่อง tOgetheR Box
ขอบคุณ OR มากเลยนะคะสำหรับกล่อง tOgetheR Box นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ส่งให้ผู้ป่วย ขอบคุณมากนะคะ
OR ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ก็น่ารักดี
เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันชอบคำนี้จังอยากไปถึงจุดๆนั้นจัง ค่ะ
แต่ก่อนอื่น
นี่มีคนชมหมอชนบทเยอะนะ ว่าคิดอ่านทำอะไรแบบทะลุอ่ะแก้ปัญหา
ตีโจทย์ทะลุ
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 มองเห็นปัญหาแล้วก็สะท้อนปัญหาที่แท้จริงแก้ตรงจุด
ว่ากันที่จริงนะ ว่ากันที่จริงนะถ้าเอาชุดความคิดของแพทย์ชนบท
ไปไว้ไหนคะ
มาเคลื่อนตั้งแต่เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วนะ
โอ้
ผมเชื่อว่ากรุงเทพมันไม่ทะลุโลกถึงขนาดนี้หรอก
อาจจะไม่ทะลุ 20,000 เนาะ หวัง
ถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหม
รับทราบ
คือจริงๆตำราเล่มเดียวกันหมดเลยมันอยู่ที่ใครจะเอาตำรา ที่บอกว่าเล่มเดียวกันนั้นมาตีโจทย์ในเชิงของการบริหารจัดการได้เก่งกว่ากัน
เพราะหัวใจอยู่ที่การบริหารจัดการอยู่ที่ action นั่นคือคำตอบสุดท้ายจริงๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะคะ
อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะ